แต้วณฐพรกราบลาหม่อมน้อยด้วยหัวใจ ยกเป็นครูสุดประเสริฐในชีวิต นับเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อหม่อมหลวงพันธุ์เทวนพ เทวกุล หรือหม่อมน้อยอาจารย์ด้านการแสดงที่สำคัญคนหนึ่งของไทย จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งปอด เมื่อวันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2565 เวลา 22:20 น.หลังจากที่เข้ารักษาตัวณโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน เป็นเวลาเกือบ 2 เดือน ด้วยอายุ 68 ปี ด้านแต้วณฐพรเตมีรักษ์นางเอกชื่อดัง และเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ทางการแสดงของหม่อมน้อย ก็ได้โพสต์รูปภาพจากภาพยนตร์ Six Character หรือมายาพิศวง ที่ตนเองได้ร่วมงานกับหม่อมน้อยเป็นครั้งแรก พร้อมข้อความอาลัยว่า หม่อมคือครูที่สุดแสนประเสริฐในชีวิตแต้ว กราบลาหม่อมด้วยหัวใจเคารพรัก